สรรเสริญพระเจ้าสำหรับความดีเลิศประเสริฐของพระองค์ที่ ทรงมีต่อเราทั้งหลายอยู่เสมอ เช้านี้ให้เรา อ่านด้วยกันใน ถัดจากเมื่อวานที่เราได้ดูด้วยกัน ในยอห์นบทที่เจ็ด ในข้อที่สี่สิบจนตลอดทั้งบท เมื่อประชาชนได้ยินดังนั้น บางคนก็พูดว่าท่านผู้นี้เป็นผู้เผยพระวจนะแน่นอน คนอื่นๆก็พูดว่าท่านผู้นี้เป็นพระคริสต์ แต่บางคนว่าพระคริสต์จะมาจากกาลิลีได้หรือ พระคัมภีร์กล่าวไว้ไม่ใช่หรือว่าพระคริสต์จะมาจากเชื้อพระวงศ์ของดาวิดและมาจากหมู่บ้านเบธเลเฮมที่ดาวิดเคยอยู่นั้น ดังนั้นฝูงชนจึงขัดแย้งกันในเรื่องพระองค์ บางคนอยากจะจับพระองค์ แต่ไม่มีใครยื่นมือแตะต้องพระองค์เลย พวกเจ้าหน้าที่กลับไปหาพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสี พวกเขาจึงถามเจ้าหน้าที่ว่าทำไมพวกเจ้าจึงไม่จับเขามา เจ้าหน้าที่ตอบว่า ไม่เคยมีใครพูดเหมือนอย่างคนนั้นเลย พวกฟาริสีตอบเขาว่า พวกเจ้าโดนหลอกด้วยหรือ มีใครบ้างในพวกผู้ใหญ่หรือพวกฟาริสี ที่ศรัทธาในตัวเขา ก็มีแต่ฝูงชนที่ไม่รู้ธรรมบัญญัติ พวกเขาต้องถูกสาปแช่ง นิโคเดมัสคนที่มาหาพระองค์คราวก่อน และเป็นคนหนึ่งในพวกเขานั้นกล่าวแก่เขาว่า กฎหมายของเราเคยพิจารณาคนใดโดยที่ยังไม่ได้ฟังเขา หรือรู้ว่าเขาทำอะไรก่อนหรือ พวกเขาตอบนิโคเดมัสว่า ท่านก็มาจากกาลิลีด้วยหรือ ลองค้นดูเถิดแล้วท่านจะเห็นว่า ไม่มีผู้เผยพระวจนะเกิดขึ้นจากกาลิลี นี่เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งที่ถูกบันทึกไว้เพื่อที่จะให้เราทั้งหลายได้รู้ความจริงในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า ระหว่างสิ่งที่พระเจ้าสำแดงการปรากฏของพระองค์ การสำแดงพระองค์ของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ เพื่อที่จะสำแดงพระองค์ให้กับมนุษย์ได้รู้จักกับพระเจ้า เพื่อเราทั้งหลายจะสามารถมีความสัมพันธ์หรือมีความเชื่อในพระองค์และรอดได้ และพระองค์สำแดงสิ่งเหล่านี้เพื่อเราทั้งหลายจะรู้จักกับพระเจ้านั่นเอง การสำแดงของพระเจ้าเพื่อเราจะรู้จักกับพระองค์ เพื่อเราจะรับการเปิดเผยสำแดงในเรื่องเหล่านี้ เราได้เห็นถึงสิ่งที่พระเยซูได้ทรงตรัสและทรงกระทำในพระราชกิจของพระองค์เราจะผ่านทางพระคำของพระเจ้าที่เราอ่านศึกษาที่เราได้ฟังที่เราได้ค้นคว้าที่เราได้คิดไตร่ตรองอยู่เสมอ และขณะเดียวกันเราก็เห็นถึงสิ่งที่เป็นแนวความคิดและวิธีการของมนุษย์ในการแสวงหาพระเจ้าสำหรับคนที่ไม่แสวงหาพระเจ้านั้น ก็แน่นอนเป็นเรื่องที่ไกลออกไปที่สุดเพราะว่าเขายังห่างไกลปากซอยสวรรค์หรือแผ่นดินสวรรค์พอยังไม่ได้เปิดใจอะไรเลยและตั้งตัวเป็นศัตรูต่อพระองค์แต่กับแม้กระทั่งกับคนทั้งหลายที่เป็นพวกฟาริสีพวกสดุสีพวกธรรมาจารย์ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้คร่ำหวอดและเป็นคนที่สนใจคนที่ได้ยินได้ฟังได้อ่านพระคำได้ยินพระคำไม่ว่าจะมาจากธรรมบัญญัติของโมเสสตั้งแต่ปฐมกาลหรือว่าในสิ่งที่สะสมและถ่ายทอดกันมาผ่านทางโทราหรือผ่านทางพระคัมภีร์ที่คนยิวได้เชื่อถือนั้นและได้ค้นคว้า ได้ค้นหาเป็นนักค้นคว้าเป็นนักสืบหา สืบเสาะหาว่าผู้ที่พระเจ้าทรงประทานมาหรือผู้ที่จะมาเป็นผู้ที่ช่วยมนุษย์ให้รอดหรือเป็นพระมาสีหาหรือเป็นพระเมสสิยานั้นหรือเป็นพระคริสต์ผู้ที่จะมาช่วยคนให้รอดนั้นเขามีข้อมูลเยอะรู้ว่าพระองค์จะมาจากเบธเลเฮมมาจากเชื้อสายของดาวิดและข้อมูลเหล่านี้ก็สืบค้นและค้นหาได้ไม่ว่าจะมาจากแหล่งของภาษาไม่ว่าจะมาจากแหล่งของประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะมาจากพยานบุคคลผู้ที่คร่ำหวอดผู้ที่เชี่ยวชาญในทุกสาขาแม้กระทั่งสาขาทางพระคำของพระเจ้าเหมือนอย่างพวกฟาริสีและพวกธรรมาจารย์พวกฟาริสีเป็นพวกที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้ที่รู้ธรรมบัญญัติและเป็นผู้ที่เคร่งครัดในการประพฤติแต่พวกธรรมาจารย์เป็นพวกที่เป็นนักวิชาการทางพระคัมภีร์ที่ค้นคว้าในการศึกษาเรื่องราวต่างๆและก็มีข้อมูลแต่เมื่อพระเยซูเสด็จมาปรากฏและอยู่ท่ามกลางพวกเขาเขาได้เห็นพระองค์เขาได้ยินถ้อยคำของพระองค์เขาได้เห็นพระราชกิจที่พระองค์กระทำ ขับผีรักษาโรครักษาคนเจ็บคนป่วยถ้อยคำที่ไม่มีมนุษย์หรือนักศาสนาตัวยงหรือผู้ที่เก่งกาจสามารถที่จะสามารถทำให้พระวจนะเข้าใจง่ายและกลายเป็นการมาใช้ในชีวิตได้ถึงกระนั้นเมื่อเขาเจอกับพระเยซูตรงๆหรือตัวเป็นๆพวกเขาก็ยังมืดมนอยู่และยังมีข้อมูลเรื่องราวการค้นคว้าหลักข้อเชื่อคำสอนแล้วก็การอ้างข้อพระคำการอ้างพระคัมภีร์มีเยอะแยะมากมายอย่างที่เราได้ยินพวกเหล่านี้เขาบอกว่าค้นดูสิเอามีข้อพระคัมภีร์ไหนอ้างอิงมีข้อพระคัมภีร์ไหนยืนยันค้นดูเพราะนั้นเราจึงเห็นลักษณะของวิญญาณแบบนี้ยังอยู่ในทุกวันนี้มีผู้คนที่เก่งกาจสามารถในการอ้างเรื่องราวต่างๆในพระคัมภีร์อ้างเรื่องที่มาจากข้อมูลที่มาจากพระคัมภีร์ที่เป็นโลโกสที่มาจากการสืบเสาะมาจากการค้นคว้าแล้วก็จดจำข้อมูลต่างๆที่มีอยู่ดูเหมือนมากมายในความคิดของคนทั้งหลายที่มีข้อมูลก็จะบอกว่าเขาเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะเป็นคนที่มีข้อมูลเพียงพออะไรที่นอกเหนือจากข้อมูลเหล่านี้ก็ถือว่า ไม่รับเพราะว่าข้อมูลที่มากมายเพียงพอนั้นก็น่าจะยืนยันได้แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรใช่อะไรไม่ใช่เราอาจจะใช้สิ่งเหล่านั้นได้ในข้อมูลบางอย่างแต่เราจะต้องยกเว้นเรื่องข้อมูลต่างๆนั้นกับพระวิญญาณบริสุทธิ์กับความเป็นพระเจ้าที่พระองค์สำแดงพระองค์แก่มนุษย์ถ้ายุคปัจจุบันนี้ผู้คนยังอ้างหลักข้อเชื่อคณะนิกายกรอบหลักข้อเชื่อต่างๆโดยอ้างพระคัมภีร์นี่แหละแต่ถ้าเราไม่ยอมรับการเปิดเผยสำแดงที่มาจากพระวิญญาณแม้แต่พระเยซูทรงเป็นพระวาทะเป็นตัวเป็นๆของพระองค์มาสำแดงยืนยันด้วยตัวเองทุกวันแล้วมีการยืนยันตัวตนระบบทุกระบบยืนยันตัวตนก็สามารถผ่านได้ แต่เมื่อพระเยซูยืนยันตัวตนของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าทรงเป็นพระคริสต์ทรงเป็นผู้ที่มาช่วยมนุษย์ให้รอดเป็นผู้ที่มนุษย์รอคอยเป็นผู้ที่มนุษย์แสวงหาเป็นผู้ที่มนุษย์จะต้องเกี่ยวข้องทุกคนทุกยุคทุกสมัยต้องเกี่ยวข้องพระองค์มายืนยันตัวตนเองแต่บรรดาข้อมูลทั้งหลายนั้นก็ยังกลายเป็นความมืดบอดข้อมูลที่มีเยอะที่สุดกลายเป็นความมืดบอดต่อการสำแดงของพระเจ้าพร้อมกับใจที่มีความเย่อหยิ่งในความรู้และข้อมูลใจที่มีความเย่อหยิ่งและปิดกั้นโดยการใช้ข้อมูลจากความเป็นศูนย์กลางจากตัวเองจากโลกจากมนุษย์จากประวัติศาสตร์จากวัฒนธรรมมันกลายเป็นความมืดบอดต่อพระเจ้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าเมื่อใดที่พระองค์สำแดงพระองค์มันก็คือจุดจบของธรรมบัญญัติเมื่อใดที่เราเปิดใจต้อนรับพระองค์มันคือการจุดจบของการแสวงหาแต่เป็นการได้พบแล้วเสร็จภารกิจของการแสวงหาเริ่มกิจการงานที่เราทั้งหลายจะต้องเรียนรู้เติบโตเชี่ยวชาญฝึกฝนลงมือปฏิบัติประพฤติตามในสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังจากพระองค์พอเราได้เชื่อเราได้พบเราได้มั่นใจในความรอดแล้วว่าเราได้พบกับพระเจ้าเพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้ามาสถิตอยู่กับเรา พระคำจึงกลายเป็นชีวิตพระคำจึงกลายเป็นความไม่จำกัดพระคำจึงไม่ได้เป็นสิ่งที่จะทำให้เราค้นหาพระเยซูแต่พระเยซูโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราเป็นผู้ที่เปิดเผยพระคำที่มีอยู่ให้กลายเป็นชีวิต ให้กลายเป็นความสำเร็จตามคำเผยวจนะเพราะฉะนั้นมุมมองแนวความคิดเหล่านี้เราต้องระวังในทุกวันนี้เพราะว่ามีคริสเตียนมีผู้เชื่อมากมายแม้กระทั่งคนยิวเองหรือคนทั้งหลายที่ได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนที่มีความรู้ทางพระคัมภีร์ แต่ต้องระมัดระวังแนวความคิดที่พระเยซูเตือนสาวกของพระองค์วันหนึ่งเมื่อพระเยซูเลี้ยงผู้คนด้วยขนมปังห้าก้อนและปลาสองตัวด้วยการทวีคูณการอัศจรรย์จนเหลือเป็นสิบสิบกระบุงนั้นเมื่อกำลังจะลงเรือไปพระเยซูตรัสถ้อยคำหนึ่งกับสาวกว่าจงระวังเชื้อของพวกฟาริสีสาวกก็มองหน้ากันแล้วก็ส่งสัญญาณกันว่าหรือว่าพวกเราไม่ได้เอาขนมปังมาไม่ได้เตรียมเสบียงไม่ได้เตรียมอาหารมาพระเยซูทรงทราบความคิดของเขาจึงตรัสว่าทำไมพวกท่านไปคิดเรื่องพวกนั้นก็เห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ยขนมปังห้าก้อนพระองค์ทวีคูณขึ้นได้แม้แต่ไม่มีนะพระองค์ยังทำได้เลยแม้แต่มีน้อยพระองค์ยังทวีคูณอย่างเหลือเฟือเลยและทำไมมาเถียงกันเรื่องว่าไม่มีใครเตรียมอาหารมาเตรียมเสบียงมาแต่พระองค์ก็เลยอธิบายต่อไปว่าเชื้อของพวกฟาริสีเนี่ยคือพวกที่ความรู้เป็นอุปสรรคต่อ พระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของความรู้พระพรมากมายในชีวิตของผู้เชื่อกลายเป็นอุปสรรคทำให้ผู้เชื่อไม่ได้ทำตามพระเจ้าผู้ให้พรหลายคนได้รับพระพรมากมายแต่ไม่ได้มอบชีวิตและจิตใจและชีวิตของเขาที่จะดำเนินชีวิตมีส่วนร่วมกับพระองค์เคลื่อนตามพระวิญญาณแต่ตื่นเต้นกับพระพรตื่นเต้นกับความรู้ตื่นเต้นกับข้อมูลถามว่าสิ่งเหล่านั้นดีไหม มันต้องมีแน่นอนแต่ว่าอย่าจำกัดตรงนั้นจะต้องต่อยอดเมื่อเราได้รับความรอดให้ดำเนินชีวิตตอบสนองความรอดรับใช้ปรนนิบัติทุ่มเทเคลื่อนกับพระวิญญาณเคลื่อนกับคนที่เคลื่อนกับพระวิญญาณดำเนินชีวิตส่วนตัวกับพระวิญญาณมีทั้งพระคำมีทั้งการสำแดงเปิดเผยมีทั้งของประทานมีทั้งฤทธิเดชมีทั้งการเจิมนั่นคือสิ่งที่เป็นชีวิตที่พระองค์สถิตอยู่ในเราและชีวิตของเรากลายเป็นวิหารของพระเจ้ากลายเป็นภาชนะของพระองค์อย่าให้การที่เราดำเนินชีวิตเป็นคริสเตียนติดตามพระเจ้าและมีป้อมความคิดมากมายที่เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณโดยที่เอาความคิดเหตุผลของตนเองเป็นศูนย์กลางเอาตัวเองมาเป็นที่ตั้งความชอบไม่ชอบเห็นด้วยไม่เห็นด้วยว่างหรือไม่ว่างแต่การดำเนินชีวิตกับพระองค์นั้นพระองค์เป็นใหญ่มีหลายสิ่งที่เราเห็นว่าสำคัญและเราสามารถทำได้ไปได้เสียสละได้จ่ายราคาได้แต่หลายสิ่งที่ในงานของพระเจ้านั้นหรือการดำเนินชีวิตกับพระองค์นั้นเราไม่แสดงออกสิ่งเหล่านั้นเพราะเรามีข้อมูลในการที่เราเชื่อพระเจ้าแล้วรักพระเจ้าแล้วถวายแล้วทำอะไรแล้วแต่เราเองก็ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเมื่อพระองค์เสด็จมานั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่พระเจ้ายกชูความเชื่อของมารี มารีได้ยินว่าพระองค์ทรงเรียกนางเดินเหมือนคนวิ่งเลยรีบถ้าอะไรที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าหรือการมีส่วนร่วมในงานของพระเจ้าให้เรากระตือรือร้นที่จะรีบสิ่งเหล่านั้นเพราะถ้าเราไม่แสดงออกในท่าทีเหล่านั้นมาธาก็เป็นอุปสรรคเขามีความรู้เขาได้ทำแล้วเขาได้ขยันแล้วเขาก็ได้ทำอย่างดีแล้วแต่ว่าพระองค์ต้องการจิตใจที่มอบถวายแด่พระองค์ชีวิตที่มอบถวายกับพระองค์การดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณของพระเจ้านั้นสำคัญอย่างยิ่งมีคนมากมายที่ได้เรียนรู้ที่กำลังจะเปิดใจกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ข้อที่สี่สิบบอกว่าบางคนพูดถึงพระองค์เมื่อประชาชนได้ยินดังนั้นบางคนก็พูดว่าท่านผู้นี้เป็นผู้เผยวจนะแน่นอนคนอื่นๆพูดว่าท่านผู้นี้เป็นพระคริสต์แต่บางคนว่าพระคริสต์จะมาจากกาลิลีได้หรือพระคัมภีร์กล่าวไว้ไม่ใช่หรือว่าพระคริสต์จะมาจากเชื้อพระวงศ์ของดาวิดและมาจากหมู่บ้านเบธเลเฮมที่ดาวิดเคยอยู่นั้นดังนั้นฝูงชนจึงขัดแย้งกันในเรื่องพระองค์บางคนอยากจะจับพระองค์แต่ไม่มีใครยื่นมือแตะต้องพระองค์เลยความขัดแย้งมีอยู่ในตัวเราคนเดียวกันนี่ก็มีความขัดแย้งนั้นมีอยู่ในท่ามกลางผู้เชื่อด้วยกันคริสเตียนด้วยกันนี่แหละหรือคริสเตียนสองคนมีความคิดแตกต่างกันคริสเตียนสองฝ่ายมีความคิดแตกต่างกันขัดแย้งกันเนื้อหนังความคิดของเราและก็ความคิดที่มาจากวิญญาณของเราในตัวคนเดียวกันเนี่ยก็ขัดแย้งกันอยู่ในตัวในสุดถ้าความขัดแย้งเหล่านี้ไม่มีใครกล้ายืนหยัดเป็นเพียงแต่ข้อมูลผุดผุดโผล่หรืออยู่ในสภาพที่อุ่นๆอยู่ในสภาพที่มีเปอร์เซ็นต์น้อยมีน้ำหนักน้อยไม่ตัดสินใจ เราก็จะในที่สุดคำนี้ก็จะเกิดขึ้นไม่มีใครยื่นมือแตะต้องพระองค์เลยไม่มีใครทำอะไรจะจับก็จับพระองค์ไปเลยจะตามก็ตามพระองค์ไปเลยในที่สุดไม่มีใครทำอะไรคริสเตียนที่อุ่นๆหรือดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเอ๊ะจะรับใช้ดีไหมรับใช้ก็ดีนะก็แต่อย่าพึ่งเลยเรามีภารกิจเรายังมีเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็เลยในที่สุดไม่ได้ทำอะไรจะรับใช้จริงจังจะร้อนรนก็ไม่ร้อนรนในสุดก็อยู่เฉยๆอุ่นๆพอเห็นหน้าเห็นตา แต่พี่น้องครับในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเราจะต้องดำเนินชีวิตชัดเจน ใครจะตามพระองค์ตามสุดชีวิตเลยเพราะว่าในสุดชีวิตของท่านก็เป็นของพระเจ้าและทุกสิ่งที่เรามอบหรือติดตามหรือปรนนิบัติพระองค์ไม่มีอะไรเสียมีแต่ได้พระองค์มีทั้งพระพรบำเหน็จและรางวัลแต่ถ้าเราไม่ติดตามพระองค์ก็อยู่เฉยๆไปเลยก็จะได้ขาดบำเหน็จและตกนรกไปเลยเพราะนั้นพระเจ้าปรารถนาให้ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่เอาจริงเอาจังเมื่อเราแน่ใจแล้วให้เราติดตามพระองค์เราได้เห็นนิโคเดมัสเป็นคนหนึ่งที่ได้มาพบพระองค์ในยอห์นบทที่สามนั้นและพระองค์ได้พูดถึงการบังเกิดใหม่สำหรับมนุษย์และเขาเองก็ได้รับในสิ่งเหล่านั้นและเมื่อเขาได้ยินเรื่องราวเหล่านี้เขาก็ยืนยันว่าเราจะต้องไม่เป็นคนที่ทรยศต่อพระองค์ไม่เป็นคนที่เอาการงานเนื้อหนังของเราความคิดเหตุผลของเราอ้างข้อมูลอ้างพระคัมภีร์ไปในมุมมองของตัวเองเอามาเอาพระคัมภีร์มาเป็นอาวุธของเนื้อหนังมาเป็นอาวุธของหลักข้อเชื่อของศาสนาแต่ไม่ยอมเปิดต่อพระวิญญาณไม่ยอมเปิดต่อการสำแดงเปิดเผยของพระองค์นิโคเดมัสยืนหยัดไม่ตอบสนองไม่มีส่วนร่วมกับพวกที่วางแผนจับพระองค์นี่คือสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องเป็นคนฝ่ายวิญญาณที่จะต้องยืนหยัดในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าพี่น้องให้เราชัดเจนเมื่อพระองค์เป็นแม่น้ำแห่งชีวิตเรากระหายเรามาหาพระองค์เราวางใจเราดื่มเต็มที่เลยและในที่สุดแม่น้ำที่มีน้ำดำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในคนนั้นเราจะกลายเป็นคนที่มีสิ่งที่พิเศษที่มาจากพระเจ้าขับเคลื่อนในใจในวิญญาณในชีวิตของเราคนที่เอาจริงเอาจังร้อนรนในพระเจ้าจ่ายราคามากกว่าคนที่ไม่เอาจริงเอาจังเพราะเขารับผิดชอบตัวเองคนอื่นรับผิดชอบเราก็รับผิดชอบเขาทำมาหากินเราก็ทำมาหากินแต่เขาสามารถยังมีเวลาและทุ่มเททั้งหมดเพื่อรับใช้พระองค์เขาหาเงินเราก็หาเงินเราต้องใช้เงินเราเขาก็ต้องใช้เขาต้องใช้เราก็ต้องใช้แต่เขายังคนที่ดำเนินชีวิตในพระวิญญาณยังอุทิศตัวเพื่อการรับใช้ยังอุทิศตัวเพื่อทุ่มเทจ่ายราคาในทุกด้านในทุกมิติไม่เป็นเพียงแต่แค่ถวายสิบลดถวายสิบลดมนุษย์ทุกคนต้องถวายจริงๆมนุษย์ทุกคนแม้แต่คนที่ยังไม่เชื่อในพระองค์ก็ควรจะถวายเพราะว่ามันเป็นพระสัญญาของพระเจ้าสำหรับมนุษย์แต่ยิ่งเราไม่เชื่อก็มีปัญหาอยู่แล้วและเรายิ่งไม่ได้ถวายก็ยิ่งเป็นปัญหาใหญ่อยู่แล้วถึงแม้เราถวายสิบลดเรายังต้องถวายชีวิตของเราเพราะชีวิตของเราเป็นทุนทั้งหมดที่พระเจ้าให้การอุทิศชีวิตจิตใจมีส่วนร่วมมีการปรากฏตัวส่วนร่วมมีคนที่สนับสนุนทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุ่มเทในงานของพระเจ้าไม่เป็นอุปสรรคต่องานของพระเจ้าเพราะคนงานยังน้อยอยู่ งานของพระเจ้าดูสิคนรอบข้างรอบบ้านรอบเมืองเรามีอีกกี่เปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่รอดและที่เรารอดอยู่แล้วพระเจ้าถือว่าเราเป็นคนงานของพระเจ้าและถ้าเรารอดแล้วเราไม่ทำงานของพระเจ้าไม่มีส่วนร่วมไม่ได้จดจ่อในการที่จะช่วยคนให้รอดเราจดจ่อด้านเดียวคือด้านพระพรเราจะรายงานชีวิตของเราอะไรกับพระองค์พี่น้องขอพระเจ้าเปิดตาใจของเราว่าชีวิตของเราเป็นของพระเจ้าพระองค์พูดถึงคนที่เชื่อด้วยกันนะว่าเมื่อพระองค์เสด็จมาพระองค์จะรับคนหนึ่งจะละคนหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เชื่อนั้นเขาไม่ถูกรับอยู่แล้วเขาต้องพินาศอยู่แล้วแต่คนที่เชื่อจะมีรับคนหนึ่งละคนหนึ่ง ใครจะถูกรับคนทั้งหลายที่ดำเนินชีวิตในการตอบสนองต่อพระเจ้าด้วยสุดชีวิตของเขาการสุดชีวิตของเขาไม่ใช่เป็นการเอาหัวใจมาถวายโบสถ์แต่เอาหัวใจของเราถวายพระเจ้าเอาวิญญาณของเราถวายพระเจ้าทุ่มเทปรนิบัติรับใช้พระเจ้ามีส่วนร่วมมองหามองหาเหมือนเราที่เป็นพ่อค้าที่มองหากำไรกำไรชีวิตอยู่ในงานรับใช้กำไรชีวิตอยู่ในการอยู่ในพระเยซูอยู่ในการตอบสนองพระเยซูพระเยซูอยู่ไหนเราอยู่นั่นเราอยู่ไหนพระองค์อยู่ที่นั่นทั้งพระทัยทั้งความปรารถนาความกระตือร้นความร้อนใจของพระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพรเปิดตาใจของเราเราจะเป็นไม่เป็นแค่ผู้ที่มีข้อมูลในทางศาสนาข้อมูลในความเชื่อแต่ไม่ได้อุทิศชีวิตไม่ได้รับตอบสนองต่อพระวิญญาณต่อการเปิดเผยสำแดงที่มีมากกว่าข้อมูลข้อมูลจำกัดแต่พระวิญญาณไม่จำกัดข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ในเวลาเช้าที่เราทั้งหลายได้ตื่นขึ้นมาเราได้ยินได้ฟังพระวจนะที่เป็นทั้งอาหารห้าหมู่ที่เรามีการออกกำลังกายมีถ้อยคำที่ตรงไปตรงมาตามพระวจนะและการสำแดงเพราะเหตุความรักอันใหญ่หลวงพระเจ้ารักเราจนไม่หวงอะไรจากเราสละได้ทั้งชีวิตวันนี้เราได้รับความรอดจากสิ่งที่พระองค์ได้ทรงเททั้งหมดด้วยความรักที่พระองค์มีต่อเราด้วยความสำคัญของความรอดถ้าไม่มีความรอดมนุษย์ก็พินาศและความรอดนั้นเกิดจากที่พระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงพระองค์ให้เราทั้งหลายได้เชื่อในพระองค์ได้เป็นบุตรที่ตอบสนองต่อพระองค์ในชีวิตขอเมตตาต่อคริสเตียนมากมายที่หลายครั้งเราได้รับพระพรทั้งความรอดได้รับพระพรที่พระเจ้าอวยพรการงานอาชีพครอบครัวลูกหลานพงพันธุ์เยอะแยะมากมายแต่การอุทิศตัวของเรานั้นเป็นเพียงตามกรอบความคิดเหตุผลของเราขอเมตตาขยายขอพระองค์พังทลายถุงหนังเก่ากรอบความคิดเหตุผลและป้อมศาสนาและแนวความคิดของเราให้เราเปิดใจของเราอุทิศชีวิตของเราให้กับพระองค์อวยพรซึ่งกันและกันมอบทุก